สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Brio นะครับเป็นตัว MS นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อ Spoon นะครับลูกค้าบอกล้อเดิมล้นติดซุ้มมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเก่าเนี่ยใส่เป็นขอบ17เอ้ยขอบ15กว้าง7 off 38มานะครับเป็นลาย RE 30 off 38นะครับ แต่ตอนนี้ใส่เป็น Spoon Rota ขอบ15กว้าง 6.5 off 40มาดูกันว่าล้นไหม ไม่ล้นนะครับพอดีแบบ อย่างหล่อนี่คือแบบหุบด้วยนะเห็นไหม มันแบบหุบเข้าไปถ้าตอนเด้งเนี่ยมันจะเด้งแบบนี้เลยเด้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ ลูกค้าใส่มา ด้านหลังมันทุกเยอะติดนะครับมันมีรอยเส้นเก่าเห็นไหม เส้นที่มันจ้ำติดตอนนี้ล้อหุบเข้าไปเยอะกว่าเดิมประมาณ10กว่ามิลเลยนะ ถ้าเทียบกับตัวกว้าง7 off 38นะตัวนี้เป็นกว้าง 6.5 off 40นะครับ หุบมากนะครับตอนนี้หุบเลยหุบไปเยอะเลยนะครับน่าจะปลอดภัยแล้วตอนนี้ บรรทุกเต็มคันได้อันนี้เราเอาล้อเดิมเนี่ยเอาล้อที่ลูกค้า turn ไว้ เนี่ยมันมีของบรรทุกด้วยนะ นี่มันยุบแล้วนะนี่ลูกค้าใส่สตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สบายครับคราวนี้ คันนี้จัดทรงมาแล้วนะครับ เป็นโช้ค Tuner Concept มองเห็นไหม เป็นโช้คของ Tuner นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้ข้างหลังบรรทุกไปแล้วจะยัด ได้แบบ ตรงๆนะครับ ตรงๆเนี่ย1 นิ้วนะครับด้านหลัง แต่บรรทุกแล้วนะบรรทุกของแล้วนะ ด้านหน้าน่าจะเชิดแล้วแหละจริงๆนี่คือประมาณ1 นิ้ว1 นิ้วครึ่งนะครับสามารถสอดมือได้นะครับ สตัดเป็นของ Tuner Concept นะครับ ลูกค้าก็คงจัดทรงมาไม่ได้เตี้ยมากนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ใครอยากได้ล้อไม่ล้นก็ตัวนี้นะมีทั้งสีขาวและสีดำนะครับของหายากนะครับ ล้อ Spoon ตอนนี้อยู่ที่ 12,500 แล้วนะครับผม ไปดูล้อกันต่อนะครับ มาต่อที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อ Spoon งาน Rota นะครับ เป็นสีดำด้านขอบ15กว้าง 6.5 off 40นะครับผม งาน Rota ก็มีรีวิวไว้เยอะมากนะครับ เป็นดำด้านทั้งตัวก้านและตัวขอบนะครับ เป็นรุ่นที่หุบที่สุดในบรรดาล้อแทบจะทุกโมเดลแล้วนะครับ ตัวนี้ รัดยางยางก็จะอ้วนอมสวยๆนะครับ195 50นะ มันจะอมเต็มหน้านะครับ หน้ายางมันจะตรงเลยนะครับ ก้านมันจะแบบแอ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นออฟ40นะครับ มีออฟเซ็ตข้างหน้าเนี่ย มีความลึกอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ สวยบอกเลยว่าสวยนะครับ โมเดลนี้เล่นได้นะครับ สาย Honda สายมิตซูผมก็ใส่มาแล้วนะ แอททาร์ผมก็ใส่มาแล้วนะครับ ใส่มาทุกรุ่นแล้วนะครับล้อตัวนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ยางจะเป็น 195 50 Hankook V12 นะครับ โอเคนะครับ ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผมที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ 0945409999 สวัสดีครับ ไปดูรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ